สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณหมอคนสวยทั้งสองท่านของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ไลฟ์นี้เนาะอยู่กับคุณหมอลูกหนูถือว่าเป็นแพทย์ประจำตัวของคุณหมอตุ้ม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถือว่าคุณหมอตุ้มเป็นคนไข้เป็นลูกค้าเนาะก็
ได้เลยใช่ค่ะ
สำหรับไลฟ์นี้นะคะเราจะมา
พูดถึงเรื่องแชร์ประสบการณ์ด้วยอ่ะรีวิวด้วย
รีวิว แชร์ประสบการณ์รีวิวแชร์ประสบการณ์ของประสบการณ์ของคุณหมอตุ้มเองนะคะก็คุณหมอตุ้มเนี่ยน้ำหนักเริ่มต้น 52เนาะ
ค่ะ ใช่ ถ้าแบบคนไข้หลายคนอาจจะเคยเห็นในไลฟ์ก็อาจจะมีช่วงที่แบบหมอบวมๆบ้าง มีช่วงที่แบบว่าผอมบ้างอ้วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ50 52อะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม
แล้วยังไงต่อคนไข้บอกสวยขึ้น
ใช
พอคนไข้มาเจ่ออีกรอบนึงสวยขึ้น
ใช่บางทีเราก็รู้สึก
ผอมลง
ออกกล้องแล้วมันแบบเอ้ยอาจจะดูอ้วนไปนิดนึงแล้วก็เป็นคนชอบแต่งตัว
อ่า
ใช่ค่ะแล้วมันแน่นไป
มันแน่นไปแล้วยังไงโชว์รูปอยู่เนี่ยคือรูปของตัวเองหรือว่ายังไงนะคะ
ไม่ใช่อันนี้รูปของคนไข้ค่ะที่แบบว่า
อันนี้รูปของคนไข้จริงๆใช่ไหม
ใช่ที่ใช้โปรแกรมเดียวกันอ่า
คุณหมอตุ้มใช้โปรแกรมอะไรที่เราถูกจัดให้ด้วยโปรแกรมลดน้ำหนักที่คุณหมอตุ้มเข้าโปรแกรม
จริงๆ ของหมอเนี่ยจะบอกว่าหมอเป็นคนที่อยู่ในสมรภูมิของการลดน้ำหนักมาตลอดเวลานะคะก็คือลองทุกโปรแกรมหมดแล้วของทางโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็น Signature Slim นะคะ Fast Slim Double Fast Slim Triple Fast Slim นะคะก็คือหมอใช้หมดทุกโปรแกรมเลยใช่
ก็ ขอแอบอะไรนะ ขอแอบโชว์ผลงานของคุณหมอตุ้มเนาะน้ำหนักเริ่มต้น52
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เข้าโปรแกรมไป1เดือน
อืม
น้ำหนักลดลง6กิโล
ใช่
ซึ่งเหลืออยู่ที่เท่าไหร่คุณหมอ 46กิโลเนาะซึ่งแบบว่าจริงๆเป็นความอึ้ง
ตอนนี้46ใช่ค่ะ
ที่ทำไมถึงอึ้งเพราะว่า
อืม
เป็นคนที่น้ำหนักเริ่มต้นน้อยคือแค่52เองแต่ว่าภายใน1เดือนลดได้ตั้ง6กิโลนะคะซึ่งคุณลูกค้าหลายๆท่านจะบอกว่า
ค่ะ อืม
ลดได้มากกว่านี้ไหมสามารถลดได้มากกว่านี้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งจากประสบการณ์ของเรา2คนเนาะเอาประสบการณ์ของหมอก่อนถ้าเป็นเคส100กิโล 80กิโล90กิโลที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยสามารถที่จะลดได้เยอะมากกว่า6กิโลเลยนะคะแต่ว่าถ้าน้ำหนักน้อยน้ำหนักน้อยแค่55
อืม
60หรืออย่างคุณหมอตุ้ม52กิโลเนี่ยแล้วลดได้6กิโลภายใน1เดือนถือว่าลดได้เยอะมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะว่าน้ำหนักจะลดมากลดน้อยแต่ลดแน่นอน
อืม ลดแน่นอนถูกต้อง
เคสสำเร็จของคุณหมอตุ้มที่ดูแลคนไข้มาเป็นยังไงบ้างมีความแตกต่างกันยังไงกับโปรแกรมแบบ4โปรแกรมเนี้ยที่เราพูดถึง
อืม จริงๆแล้วก็การแต่ละโปรแกรมเนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อที่จะตอบสนองกับปัญหาของลูกค้าแต่ละคนนะคะอย่างคนที่อยู่บ้านใกล้ไม่สะดวกที่จะเข้ามาให้หมอดูแลบ่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีโปรแกรมที่สำหรับเอาไปดูแลตัวเองที่บ้านได้ด้วยนะคะหรือว่าคนที่แบบว่ามีปัญหาน้อยๆนะคะยังจะเพิ่งเริ่มในการลดน้ำหนักเริ่มหันมาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายมีการคุมอาหารร่วมด้วยยังไม่เคยใช้ยาลดความอ้วนใดๆเนี่ยเราก็จะมีโปรแกรมสำหรับแบบเหมือนเป็น starter ในการเริ่ม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแบบโปรแกรม advance ขึ้นเรื่อยๆ อย่างบางคนคนไข้เนี่ยถ้าใครลดน้ำหนักเนี่ยจะแบบว่าโอ้โหบางคนอาจจะไปแบบลองนู่นลองนั่นลองนี่มาเยอะมาก บางคนเนี่ยปัญหาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการเผาผลาญที่พังภาวะโยโย่เอฟเฟกนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของโรคระบบต่อมไร้ท่อต่างๆที่ทำให้น้ำหนักขึ้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะค่อนข้างซับซ้อนมากยิ่งขึ้นละในการลดน้ำหนักเราก็จะมีโปรแกรมสำหรับเคสที่แบบซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นด้วย
คุณหมอตุ้มพูดว่ายา
อืม
ซึ่งยาคำว่ายาเนี่ยคุณหมอว่ายาลดน้ำหนักแต่ของเราไม่ใช่การกินยานะคะมันจะเป็นโปรแกรมการเข้าคอเนาะเดี๋ยวลูกค้าฟังอยู่จะแบบว่าเอ๊ะคุณหมอให้ทานยาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการฉีด meso fat ที่แบบฉีดเข้าไปสลายไขมันหรือเปล่านะคะซึ่งอันเนี้ย
อ่า ใช่ค่ะ อืมอืมอืม อ่าใช่ อืม
ไม่ใช่ทั้งยากินไม่ใช่ทั้ง
ไม่ใช่
meso fat ซึ่งเป็นโปรแกรมที่พวกเราเนาะคิดค้นขึ้นมาออกแบบขึ้นมาซึ่งโปรแกรมตัวนี้ได้รับความนิยมมาประมาณ3ปีถึง 4ปีแล้วค่ะเราก็เลยมีเคสแบบรีวิวเยอะมีเคสที่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
success เยอะแล้วก็ลดมากลดน้อยกี่กิโลเราก็คาดการณ์
ใช่แล้ว
predict ให้ลูกค้าได้ว่า
ถูกต้องค่ะ
น้ำหนักเริ่มต้นประมาณเท่านี้เนี่ยภายในระยะเวลา1 เดือนจะลดประมาณกี่กิโลเนาะ
อืม ใช
เราก็สามารถ่ที่จะบอกได้แล้วก็ มาวางแผนร่วมกันว่า ต้องการลดกี่กิโล
อืม
เป้าหมายคือเท่านี้อ๋อต้องใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนกี่เดือนนะแต่ถ้าจะดูภายใน1เดือน
กี่เดือนอ่า ค่ะ
เราจะลดได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณหมอลูกหนูผอมอยู่แล้วเนาะซึ่งแบบว่าไม่ได้เข้าโปรแกรมนี้มีแต่โปรแกรมไป
ค่ะ
นะ
กระชับกล้ามเนื้อ refirm เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวถามคุณหมอตุ้มว่าเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักที่นี่เนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
เบลอทำเคสไม่ได้หรือเปล่า
อืม โอ้ไม่เลยหลายคนก็จะเห็นว่าหมอแบบทำเคสอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือ จะบอกว่าข้อดีของโปรแกรมของการลดน้ำหนักของเราเนี่ยก็คือไม่มีแบบว่าการออกฤทธิ์ที่สมองไม่มีเบลอร์ไม่มีไม่มีหงุดหงิดไม่มีเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีภาวะที่แบบว่าทำให้คนไข้โยโย่ได้คือหลังจากที่แบบว่าหยุดโปรแกรมนี้เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเด้งกลับมาอ้วนนะคะก็เหมือนหมอเนี่ยคือ เนี่ยหยุดโปรแกรมก็คือปกติเลยนะคะสดชื่นแจ่มใสไปทำงานได้ไม่โทรมนะคะสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม ก็
<laughs> ใช่
ทุกคนก็จะเห็นนะว่าคุณหมอตุ้มก็ยังไลฟ์ทุกวันไลฟ์เป็นปกติที่มีความ
ค่ะ
alert hyper อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลว่าเอ๊ะการเข้าคอร์สลดน้ำหนักแล้วเนี่ยโทรมไหมเบลอไหมไหมก็
อืม
confirm ได้จากคุณหมอตุ้มเลยค่ะเพราะว่าเราอะแบบดูไลฟ์คุณหมออยู่ตลอดแล้วเนาะ
ใช่
อีกหนึ่งคำถาม
อืม
ต้องนับแคลอรี่หรือเปล่า
อ่าจริง
เข้าโปรแกรมของเราเนี่ยต้องนับแคลอรี่งดอาหารอดอาหารไปออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าหมอถึงผอมหมอไปออกกำลังกายมาหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม จริงๆทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าแบบหมอทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะคะจริงๆก็อยากออกนั่นแหละเพราะว่าการออกกำลังกายก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะแต่ว่าโปรแกรมของเราเนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลยจริงๆไม่สามารถที่จะแบบ เรื่องของอาหารการกินไม่สามารถทำอาหารเองได้คุมแคลอรี่เองได้ค่ะเพราะว่าบางทีมันอาจจะ สร้างความซับซ้อนในการลดน้ำหนักเนาะของหมอก็คือออกแบบให้ ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะไม่ต้องไปคุมอาหารไม่ต้องออกกำลังกายก็สามารถที่จะน้ำหนักลดลงได้แต่ก็แนะนำคนไข้ว่าถ้าเราแบบว่าดูแลตัวเองร่วมด้วยนะคะก็จะเห็นผลเร็วขึ้นแค่นั้นเองอืม
ก็ confirm แล้วนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยโปรแกรมการออกแบบลดน้ำหนักของเรา แล้วก็ดูแลสุขภาพจากภายในเนาะซึ่งโปรแกรมเนี้ย พูดบ่อยมากเลยที่แบบมีไขมันในช่องท้อง เกาะลำไส้เกาะตับอะไรต่างๆ นานาเนาะวันนี้เราก็จะพูดถึงการลดน้ำหนักและก็การลดไขมันตรงนี้นะคะ
อืม
ซึ่ง เรารู้แล้วแหละว่าคนไข้ของเราอะ ที่ลดน้ำหนักไม่ได้ไม่ประสบผลสำเร็จคือ
ค่ะ
1. ควบคุมอาหารไม่ได้
ใช
คุม่ปากตัวเองไม่ได้ยังทานเรื่อยๆ
อืม
2. ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายหรือขี้เกียจบ้างแหละเหนื่อยบ้างแหละ
ถูก
ฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมตัวนี้นะคะ เราออกแบบมาไม่ต้องงดอาหารใดๆ ไม่ต้องคุมแคลอรี่ใดๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปออกกำลังกายเพิ่ม ก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ แต่ ถ้าเราดูแลเรื่องอาหารควบคู่ไปด้วย
ใช่
หรือมีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย นั่นแปลว่าจะลดแบบ double เลยอะ
ใช่ก็จะยิ่งเห็นผลเร็วเนาะอืม
คือจากที่ ใช่จากคอร์สที่เราเข้าอยู่ยังไงก็ลด คือลดนะคะทำอันนี้ด้วยออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารด้วย ยิ่งจะลดเร็วยิ่งมากขึ้นเนาะคนไข้ก็จะได้ลดระยะเวลาการเข้าคอร์สกับเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เช่นเราวางแผนไว้ว่าโอเค สมมุติ 10 กิโลภายใน 2 เดือนแบบนี้ค่ะ แต่คนไข้ไปช่วยเราที่อยู่ที่บ้านเนาะก็อาจจะเหลือแค่
อืม
1 เดือนหรือเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยระยะเวลามันก็จะเร็วขึ้น
ใช่แล้ว เร็วถูกต้องค่ะ
เราก็โปรแกรมนี้นะคะ Signature Slim มาดูรีวิวคุณลูกค้าส่งให้เราเนาะคุณแม่สุดจึ้งลูกหนึ่งลูกหนึ่งหุ่นจึ้งขนาดนี้ก่อนเข้าโปรแกรม
นี่โอ้
62
ค่ะ
มันก็เป็นเคสที่เราสำเร็จนะที่ทำให้คนไข้ของเราอะลดได้เหลืออยู่ที่ 47 กิโล้เนาะ
โอ ลดเยอะมาก
ใช่เคสนี้ใช้โปรแกรม Signature Slim
ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ย
อืม
ดูแลทั้งในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ลดลงและสุขภาพที่ดีขึ้นอันนี้ 1เคสเนาะ
ค่ะ
จริงๆมีเยอะมากเลยนะแต่
มีเยอะมาก
เยอะมากจริง
ว่าลูกค้าส่งมาอันนี้ลดไป31กิโลแต่เคสเนี้ยใน5เดือนที่เข้าโปรแกรม
ค่ะ
Signature Slim คือ5เดือนลดไป31กิโลแต่อย่างที่หมอบอกว่า
ว้า
ถ้าคุณลูกค้าไปควบคุมอาหารด้วยออกกำลังกายด้วยอาจจะไม่ต้องใช้ระยะเวลาถึง5เดือนนะในการที่ทำให้คนไข้ของเราลดลง
ๆค่ะ ถูกต้อง
เป็นเคสที่ช่วยกันดูแลแหละจริงๆเราก็จะมา discuss กันว่าคุณหมอ
ถูก
เป็นยังไงบ้างโดสนี้เป็นยังไงคนไข้เราต้องปรับโดสอะไรยังไงบ้างเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อ้าว
คือเคสเยอะมากจริง
คื ออันนี้ เป็นคลิปเปิดเสียงตรงไหนนะคะตรงนี้
ดีนะคะอาจจะต้อง
โอเค
ข้างโน้นหรือเปล่า
ต้องข้างนิดนึง้
โอ ยหมอก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ อยากชมรีวิวเป็น
อันนี้
5 โล
คลิป
80 เหลือ 75อ่า
ค่ะน้ำหนักที่ลดลงรอบพุง 86 ตอนนี้เหลือ 75
โอ
อ๋
ลดไป 3 โล
้
อ
กว่าเกือบ 4 โลแล้วค่ะ
น้ำหนักอะลงไปประมาณเกือบ2
อืม
โล กางเกงเอว30 ตอนนี้เอว28 สัดส่วนเล็กลง
หนู เอวเล็กมาก
ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆเลยค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยบางคนนอกจากน้ำหนักที่ได้เนี่ยยังได้เรื่องของสัดส่วน
หลับสนิทค่ะ
ระบบขับถ่ายก็ดีอ่ะแล้วก็ไม่เวียนหัวไม่คลื่นไส้
บางคนแบบสัดส่วนเปลี่ยนเร็วมากนะคะ
ไม่มีอาการอะไรเลยอะตื่นมาก็แบบสดชื่น
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือพุงยุบไปเยอะมาก หายไปเยอะมากอ่ะ
Signature Slim เนี่ยมันลดที่แบบทั้งตัวเลยอ่ะอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะมาทำตรงนี้ ส่วนลดเพียบ
เฮ้ยมีโปรด้วยค่ะ
มาทำเลยค่ะ Signature Slim ลดจริงค่ะ
ใช่ แล้วค่ะ
และได้ผิวด้วย confirm ค่ะ
คือเป็นโปรแกรมที่คนไข้ confirm ยืนยันว่าเห็นผลจริงนะคะ
อันนี้เป็นรีวิวบางส่วน
ค่ะ
อยากได้รีวิวอันนี้เต็มๆที่ลูกค้าเราแบบว่าอุ้ยรู้สึกยังไงบ้างประทับใจยังไงบ้างทำไปแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
มึนเบอร์เอ๋อหรือเปล่าสามารถชมขอคลิปกับน้องแอดมินได้เลยนะคะก็
ทัก อ่า ใช่ทักขอน้องแอดมินเลย
ใครที่อยากดูแลสุขภาพตั้งแต่ภายในลดไขมันในช่องท้องอะไรนะที่แบบว่าเกาะช่องท้องลำไส้อะไรก็ว่าไปหรือว่าโปรแกรมลดน้ำหนักที่ต้นเหตุเนาะก็มาให้พวกเรานะคะทีมแพทย์ที่โรงพยาบาล
อืมไขมันเกาะตับอ่า ค่ะ
KP ของเรานะคะช่วยออกแบบการดูแลสุขภาพการดูแลรูปร่างเนาะ
ค่ะ
ก็1เคสที่ประสบผลสำเร็จ1เดือนหยุดมากี่เดือนแล้วนะคะตอนนี้
<laughs> ค่ะ โอ้ยหยุดมาประมาณ2 เดือนแล้วค่ะก็ยังไม่โยโย่เลยใช่กินขนมเก่งเหมือนเดิมแต่ก็ไม่กลับมาอ้วนแล้วนะคะ
โยโย่ไหม ยัง 46 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คุณหมอตุ้มเข้าคอร์สไป1เดือนนะคะน้ำหนักจาก 52 ลดเหลืออยู่ที่
46 ใช่ค่ะ
46ตอนนี้หยุดมาที่2เดือนแล้วนะคะก็ไม่ได้มีโยโย่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นคุณหมอเราต้องค่อยๆลดโดสลงไหมค่อยๆแบบว่าลดขนาดลงหรือเปล่า
อืมอืมอืมไม่ต้องค่ะจริงๆของเราก็คือเป็นโปรแกรมที่แบบว่าจะหยุดปุ๊บก็คือสามารถหยุดได้ทันทีเลยนะคะเพราะว่าโปรแกรมของเราเนี่ยไม่ได้แบบไปออกฤทธิ์กดสมองกดประสาทอะไรไม่มีภาวะโยโย่นะคะก็แต่ว่ายังไงก็แนะนำว่าต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ก่อนว่าโอเคไหมระดับประมาณนี้นะคะแล้วก็มาปรึกษากันเราก็จะมีโปรแกรมสำหรับแบบดูแลคนไข้อย่างต่อเนื่องอืม
ก็คนไข้ของเรานะคะที่แบบว่ากังวลว่าเอ๊ะเข้าคอร์สเนี่ยต้องเข้าคอร์สตลอดเลยหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่ต้องเลยเนาะถ้าสมมติว่าเราได้น้ำหนักที่เราพึงพอใจแล้วหรือว่า
ใช่ อืม สามารถหยุดได้เลย
อยู่ไกลไม่มีเวลามาลืมมาหาหมอ1เดือน2เดือน
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่โยโย่ค่ะอยากมาเริ่มกันใหม่ เท่านี้สวยแล้วรู้สึกว่าอยากจะสวยได้อีกก็ค่อยมาลดเพิ่มได้
ใช่
โดยที่ไม่ต้องค่อยๆลดปริมาณเนาะ
ไม่ต้องค่อยๆลดปริมาณไม่ต้องมีแบบว่าต้องเข้าคอร์สเริ่มต้นคอร์สถัดไปแล้วก็มีคอร์สถอดยาอะไรเงี้ยไม่มีนะคะเพราะว่าของเราไม่ได้ใช้ยากินอะไรแบบนั้น
ไม่ต้อง ไม่ต้องมีการถอดยานะคะ
อ่า
ฝากไว้นะคะสำหรับโปรแกรม Fast Slim Double Fast Triple Fast แล้วก็ Signature Slim นะคะ
ค่ะ
ดูแลรูปร่างจากภายในสู่ภายนอกนอกจากได้หุ่นสวยสุขภาพดีแล้วเรายังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
step ถัดไปเราจะเจอกันที่ห้อง OR ดูดไขมันนะคะหลังจากที่เราไปยืมตัวเคสรีวิวของเรามาจากห้องดูดไขมันหน้าท้องเนาะ
ค่ะ อ่า ได้เลยตะกี้มี
ต่อ
ดูดไขมันหน้าท้องอยู่ค่ะคุณหมอลูกหนูเป็นคนไข้ที่เพิ่งดูดไขมันกับเราไปบริเวณปีกเสื้อในแค่2สัปดาห์เองวันนี้แบบว่าผลลัพธ์ประทับใจใช่ใส่เสื้อผ้าแล้วแบบว่าโอ้โหแค่นี้ก็แบบเล็กลงแล้วนะคะคุณหมอแค่2สัปดาห์วันนี้ก็เลยมาเก็บบริเวณท้องล่างกับเอวเพิ่ม
ประทับใจเหรอ โอเค งั้นทำไปหรือยังเคสนี้
เดี๋ยวเราตามไปดู ทำมาแล้วค่ะคุณหมอปันทำอยู่ข้างล่างตะกี้แอบไป
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามีเคสเรื่อยๆ
แฟบมาดู
ต่อไปก็เดี๋ยวขออนุญาตลงที่ OR ของเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ใครที่คิดถึงหมอมาเลยไม่ได้ไลฟ์มาประมาณ 10 วันละนะเป็นคุณหมอท่านอื่นไลฟ์แทน วันนี้มาติดตามกันรัวๆเลยเนาะสำหรับไลฟ์ที่ KMB hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมันค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ